สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน วงจรนิวเมติก แบบ ไซลินเดอร์ 1 สูบ ก็คือแบบลูกสูบเดียวนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ลูกสูบแบบ ใช้ลมนะครับ ลูกสูบ1ตัว แล้วก็ โซลินอยด์วาล์ว แบบ ควบคุม ไฟด้วย 220 โวลต์ 6 แอมป์ แล้วก็นี้จะจำลองเป็นสวิตช์ คือเราจะใช้ตัวนี้ต่อตรงเลยนะครับ แล้วก็ใช้ปลั๊ก ตัวนี้ก็จะเป็น ถังลม โดยใช้ลมมาจากถัง ต่อ เข้าสายลม เดี๋ยวจะมาดู การทำงานของ โซลินอยด์วาล์ว แล้วก็ลูกสูบนะครับ ก็คือ วงจรของมันก็จะมี สายลม จากถังลมนะครับนี่ ตัวนี้ต่อเข้ามายัง วาล์วโซลินอยด์วาล์วนะครับ โดยถังลมนี่การทำงานจริงก็จะมี ตัวดักลม ก็เขาเรียก ตัวกรองน้ำ ให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัวกรองน้ำ คือมีหน้าที่ดักน้ำ ในถังลมก็จะมี เวลาใช้ปั๊มลมไปน้ำก็จะมีน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดักน้ำ ซึ่งเราไม่ได้ ต่อมาจากถังลมแล้วก็ผ่านกงตัวนี้ก็จะมาต่อ เข้านี่ พอต่อเสร็จอันนี้เราไม่ต่อเราต่อให้ดูง่ายๆต่อเข้ามานี่ท่อลมปุ๊บ แล้วก็โซลินอยด์วาล์วมันก็จะแยกออกสองทางก็คือ ท่อทาง เรียกท่อทางดัน ออกท่อทาง ตอนนี้ลมเปิดเข้าตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าต้นลูกสูบ พอลูกสูบลมเข้าทางนี้ก็จะไปดันลูกสูบออกปึ๊บไปนี่ แป๊บลูกสูบก็จะดันออก จาก นั้นเวลาลูกสูบเลื่อนออกเสร็จปุ๊บลมก็จะไหลกลับมายังโซลินอยด์วาล์ว ออกมาสายนี้ เลื่อนมาทางโซลินอยด์วาล์วก็จะปล่อยวาล์วก็จะปล่อยลมออกทาง ตัวนี้เป็นกรองเล็กๆครับ กรองลมออกลมเข้า ก็คือการทำงานก็ขึ้นอยู่กับโซลินอยด์ตัวนี้ไฟฟ้าตัวนี้ สายที่ผมต่อไว้ ตอนนี้ผมก็จะแปลงเป็น สวิตช์เสียบ ปกติเขาก็จะเป็น เซ็นเซอร์หรือว่าก็จะเป็นสวิตช์มือ ในการกดใช้งานในอุตสาหกรรมนะครับบางทีก็จะเป็นเซ็นเซอร์ ถ้าเขาต่อเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่อผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการ ต่อวงจรแล้วก็โซลินอยด์ตัวนี้ก็จะเปิด พอโซลินอยด์ตัวนี้เปิดไฟฟ้าสั่งโซลินอยด์เปิด สั่งให้โซลินอยด์วาล์วเปิดลม ลูกสูบก็ทำงานเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออก ตาม การทำงานของโซลินอยด์วาล์วนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะ อธิบายว่า ถ้า ในเราใช้งานนี้มันก็จะมี ความเร็วความแรงของลม เปิดปิด ถ้าเราต้องการให้ลูกสูบเลื่อนเร็วเราก็เปิดออก ลูกสูบเลื่อนช้าก็ปิดเข้า เดี๋ยวมาดูการทำงานเลยนะครับ อันนี้ต่อลมมาแล้ว ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นสวิตช์โซลินอยด์เดี๋ยวผมกดให้ดู ไว้ใกล้ กดปั๊บ ปึ๊บ ไฟก็เข้าครับ เสียบปึ๊บ นี่แสดงว่าโซลินอยด์ใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาต่อดูนะครับ ผมจะเปิดลม โดยการเปิดลมผมก็จะล็อก สายนี้ต่อมาจากทางลม นี่ต่อมาจากทางลมผมจะล็อกวาล์วลมไว้เปิดลมไว้ เนี่ย นี่ก็เปิดวาล์วลมแล้วลมก็จะวิ่งเข้ามาปึ๊บ ตอนนี้ลมก็มารออยู่ที่โซลินอยด์วาล์วแล้ว เนี่ยลมมารออยู่ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ก็คือสวิตช์โซลินอยด์ที่ผม ทำเพื่อการสอนวันนี้นะครับ แล้วผมจะเปิดปึ๊บ ถ้าโซลินอยด์ต่อวงจรปึ๊บลูกสูบก็จะเลื่อนออกนะครับสังเกตดูลูกสูบตัวนี้ นี่คือการทำงานครบก็ได้จาก1รอบ ปึ๊บ ปิดโซลินอยด์ปึ๊บลูกสูบก็จะเลื่อนเข้า นั่นครับนี่คือการทำงานของ
วงจรนิวเมติก
ปึ๊บ ปึ๊บหรอ ปิดปึ๊บเลื่อนเข้า ปึ๊บ เห็นไหม ครับนี่ก็คือการทำงานนะครับ ของ
วงจรนิวเมติก
1ลูกสูบ1โซลินอยด์ วงจรของมันก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับ นี่ก็เป็นถังลม เวลาใช้งานจริงก็จะมีถังดักน้ำ ต่อเข้ามา ต่อเข้ารูนี้ปุ๊บ สายลมนี้ก็จะต่อเข้านี้ ปุ๊บ ต่อมาโซลินอยด์วาล์ว ต่อไปยังลูกสูบ การใช้งานของลูกสูบ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของการใช้งานคือ มันก็จะมีค่ากำหนด เราต้องการใช้ลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับ ตัวนี้การโซลินอยด์มันก็จะมีทั้ง220โวลต์และ ค่าโวลต์แตกต่างออกไปส่วนมากในอุตสาหกรรมก็จะเป็น220โวลต์ อันนี้ก็เป็นจำลองเฉยๆนะครับเอาไฟบ้านมาใช้ แทนสวิตช์โซลินอยด์แทน ส่วนมากในโรงงานถ้าจะเป็นแบบ2ลูกสูบ3ลูกสูบเนี่ยก็จะเป็นโซเขาเรียกเซ็นเซอร์ ตรวจจับชิ้นงานแบบว่าถ้าเซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บก็จะมาสั่งโซลินอยด์ปุ๊บเป็นวงจรไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ต่อขนานทั่วไป ทำดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดโซลินอยด์ดูนะครับปุ๊บ ลูกสูบเลื่อนออกปุ๊บปิดเลื่อนเข้า ปุ๊บ เข้า เปิดทำงาน ปิดเข้า เปิดทำงานปิดเข้า การทำงานของ
วงจรนิวเมติก
ก็ขึ้นอยู่กับแรงลมแล้วก็ แรงดันไฟฟ้า ถ้าสมมติว่า2อย่างนี้เกิดปัญหาแรงดันไฟฟ้าตก แรงดันลมตกลูกสูบก็จะเลื่อนออกช้า ครับ วันนี้ขอจบ คลิปนำเสนอ
วงจรนิวเมติก
ลูกสูบ1โซลินอยด์วาล์ว เพื่อเป็นต้นแบบในการไปผลิตเครื่องจักรในอุตสาหกรรมการทำงานทั่วไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องบอล สัน เผื่อมีอะไรดีๆไอเดียดีๆมาแนะนำอีกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ